คนคิดถึงไม่ไหว จะให้ทำอย่างไรเมื่อใจมันเฮากอด
มา เข้ามาแล้วครับโซเวรีครับ
กลิ่นแก้มนวลมันชวนมันหอมติดอยู่ ในใจ
โอ้พระเอกที่กำลังโด่งดังมากนะครับผม ดีใจมากได้เจอเขานะครับสวัสดีครับ ดีใจมากนะได้เจอ
ฝากด้วยนะครับวันศุกร์ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผม
ฝากฝากฝากนี้ฝากนี้
ละครจะจบแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับของพี่บ่าววีนะครับมาติดตามละครของผมด้วยนะครับ
ฝากฝากฝาก เออ อ๋อเอาแล้วไม่ได้ฝากพี่
เขาบอกว่าคนที่ลงท้ายด้วย วี วี นี่หล่อทุกคนประมาณ
โอ้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องพี่น้องต้องเข้าใจนะ
ครับ
ดีใจดีใจที่มามีชื่อเดียวกัน
แต่เสียดายนักร้องที่ชื่อบ่าววีเขาเขาได้จากเราไปแล้ว
ยัง
ฮะ
อ๋อ
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ยังยังอยู่
นี่พูดจริงๆไหมจากใจไหม
เหรอ
จากใจ นี่ครับ นะไม่เจอน้องนานมากครับยังรอเหมือนเดิมนะ มีเมียยังครับ
ยังพี่
ยังยังโอเคทุกคนยังไม่มีเมียนะในในละครนั้นมันเป็นการที่แบบว่าที่ทุกคนติดตามอยู่ ชีวิตจริงเข้มเปล่า
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ชีวิตจริง
ห่างไกลห่างไกล
แน่นะ
ห่างไกลมากผมไม่ได้บ้ากามเหมือนเหมือนพี่ปิ๊ก
ฝาก
เอออย่าเอาเรื่องผมไปเกี่ยวเลย
ฝากด้วยนะครับโซเวลีครับพระเอกสุดหล่อหล่อมากครับ นะฮะแล้วก็ยังไม่มีแฟนยังไม่มีใครเป็นตัวเป็นตนแล้วที่เป็นข่าวอยู่ว่า จับให้เป็นคู่กันอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ทราบว่าจริงเปล่า
ยังเรื่อยๆเพื่อนกันครับ
อ๋อได้เพื่อนกันด้วย อ๋อเลใครครับไม่ทราบ
อืมอืมมองกล้อง
เล เลเยอะครับเห็นไหม
เออ ไม่นึกว่าทีมงานเข้ามาตาม
อ๋อนั่นแหละครับ
เออเดี๋ยวที่นั่งอยู่นี่ที่นั่งอยู่นี่ใคร
เราจะเล่นเรื่องเราจะเล่นเรื่องใหม่กันเรื่องอะไรนะครับ
เผาขน
รับบทเป็นอะไรเนี่ย
อำพล
อ๋อนี่เองคู่กัด
ใช่ครับพี่พระเอกอันนี้ตัวร้าย
เออเนี่ยเนี่ย
อ๋อพี่เล่นเป็นอารันเหรอ
พี่อะนะเป็นพระเอกเรื่องเนี้ย
ครับผมเป็นตัวร้าย
เออเข้มมาแบบแนวอื่นเลยไม่ต้องมายุ่งกับซีนของพี่เพราะพี่รับบทเป็นพระเอกแล้ว
ผมเป็นผมเป็นชาวบ้านห้า
เออเป็นคนที่เท่าไหร่ครับคนชาวบ้านคนที่ห้า
ชาวบ้าน ครับชาวบ้านคนห้า
เอ็กต้าเรียกคือเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านเอ็กต้า
เออ เล่น
เดินห่างๆ
เออเล่นเป็นเอ็กต้านะครับตอนเรื่องใหม่นะฮะอย่าลืมติดตามครับ เข้มเล่นเป็นเอ็กต้านะครับเรื่องใหม่นะครับ เป็นเอ็กต้าแล้วนะฮะ
พระเอกเป็นใครพระเอกเป็นใคร
อ่า
บาวี
ไม่ต้องพูดดังๆเดี๋ยวเขาได้ยิน
ตายไปแล้ว
ขออนุญาตยืนหนึ่งบ้างนะไอ้น้อง
ยินดี
ขอโทษ
สำหรับพี่ชายผมให้ได้ทุกอย่าง
อืม อืมโอเค ฝากด้วยนะโซเวลี
ฝากด้วยครับตัวไปเลย
จะจบแล้วแล้วก็เรื่องใหม่
เผาขน
ว้าว เมื่อกี้มาถึงกาอ๋อก็มาเรียกแล้วเข้มสวัสดีครับ